เนี่ยตรงเนี้ย เห็นไหมฮะ ตรงเนี้ยฮะตรงวอลลุ่มตรงเนี้ยนะครับเนี่ยฮะ เขาจะมีเดือยอยู่นิดนึงนะฮะ มีเดือย เป็นเดือยตัวล็อกกันหมุนอะไรเงี้ยครับ ทีเนี้ยเวลาเราใส่เงี้ย นะครับเนี่ย มันจะติดเดือย นะครับ นี่นะครับ มันจะติดเดือย แล้วเวลาเราขันน็อตเงี้ยมันจะเอียงครับถ้าถ้าท่านเพื่อนๆเห็นนะมันจะเอียง เราขันน็อตอัดไปเงี้ยมันก็จะเอียงเวลาเราใส่วอลลุ่มไปอ่ะมันก็จะไม่สวยนะครับมันจะเห็นว่ามันเป็นมันเอียง สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับพบกับช่างโต้งอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับช่างโต้งกำลังนั่งประกอบลำโพงให้ นะครับให้เพื่อนท่านหนึ่งอยู่นะครับ เนี่ยมันมาถึงตรงนี้ปุ๊บ เนี่ยเออช่างโต้งก็คิดได้ว่าเอออันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะที่เราควรต้องแบบ ต้องดูนะครับ นะก็เลยเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะ นะครับเนี่ยตรงเนี้ย เห็นไหมฮะ ตรงเนี้ยฮะ ตรงวอลลุ่มตรงเนี้ยนะครับเนี่ยฮะ เขาจะมีเดือยอยู่นิดนึงนะฮะ มีเดือย เป็นเดือยตัวล็อกกันหมุนอะไรเงี้ยครับ ทีเนี้ย โอ้ยสะท้อนแสง นี่นะครับ ไอ้แผ่นแผ่นเพจเนี่ยครับที่เราทำมันสมมติก็จะเป็นแผ่นธรรมดานะครับ ทีเนี้ยเวลาเราใส่เงี้ย นะครับเนี่ย มันจะติดเดือย นะครับ นี่นะครับ มันจะติดเดือย แล้วเวลาเราขันน็อตเงี้ยมันจะเอียงครับถ้าถ้าท่านเพื่อนๆเห็นนะมันจะเอียง เราขันน็อตอัดไปเงี้ยมันก็จะเอียงเวลาเราใส่วอลลุ่มไปอ่ะมันก็จะไม่สวย นะครับมันจะเห็นว่ามันเป็นมันเอียง เนี่ยครับ เนี่ย ว่า มันจะมันมันมันจะค้ำตรงเดือยนะครับเนี่ยเดือย แล้วมันก็เอียงนะครับ พอเอียงปุ๊บ มันก็จะแบบเหมือนแบบไม่สวยอ่ะวอลลุ่มใส่วอลลุ่มแล้วมันดูไม่สวยนะครับจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเลยก็คืออยากบอกแค่ว่าเออมัน นี่นะครับมันต้องเอาออก นะครับเดือยตรงนี้นะครับ ส่วนมากก็มีหลายวิธีนะ บางคนก็จะใบออกนะครับ เพื่อนบางคนก็จะใบออกเพื่อนบางคนก็ใช้ที่แบบ ที่หัวสว่านหัวเจียครับหัวเจียเจียออกนะครับ แต่ส่วนตัวช่างโต้งอ่ะเนี่ยช่างโต้งใช้นี้แม่งแบบว่าดีดีงามนะครับนี่ แค่นี้ครีมนี้นะครับเฉียงเฉียงหน่อยนะครับ นะครับ เนี้ย แค่เนี้ยหมดเลยนะครับ เล่มที นี่นะครับ เนี่ยพอเราใส่ปุ๊บ มันก็จะไม่เอียง เอาดีนะครับพอเราไขน็อตปุ๊บมันก็จะแบบตั้งฉากแล้วมันก็จะสวยนะครับ เพราะว่าถ้าถ้าเราไม่ออกปุ๊บมันจะค้ำค้ำปุ๊บมันจะจะเอียงนิดนึงเงี้ยแล้วก็เวลาเราขันน็อตแน่นอะไรเงี้ยมันก็จะจะเอียงเอียงอยู่นะ นะครับ ไม่สวยแล้วก็มีอันนี้นิดนึง นะ อันนี้นะครับอันนี้ด้วย นี้ นี่นี่นะครับแผ่นเพจช่างโต้งนะครับสนใจนะครับมีสีเงินสีทองนะครับ มีอันนี้นี่บางคนถามว่าเฮ้ยถ้าลมมันออกล่ะ ใช่ใช่ใช่มันก็มีนะบางคนลมออกแบบ เฮ้ย ความชัวร์ไงเราเอาชัวร์ไงกันแบบไม่อยากให้ลมออกอะไรเงี้ยนะครับเราใช้เนี่ยผมผมใช้แหวนนะครับเนี่ย แหวนเนี่ย คุณเห็นไหมฮะนี่ครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่แหวนเราอีกทีหนึ่ง ปึ๊บนะครับ แล้วก็อัดน็อตได้เลยนะครับ เนี่ยแค่นี้ ก็ เอาประแจมาขันนะครับ มันต้องใช้บล็อกนะครับมันก็พอดีนะบล็อกยาวๆเนี่ย น่าจะซื้อมาจากร้านยี่สิบบาทนะครับดีนะ เนี่ยครับเนี้ยไม่มีลมออกแน่นอนครับ เพราะว่าการเราทำตู้ลำโพงเนี่ยสำคัญ หลักๆเลยก็คือเรื่องของลมนะครับเรื่องของรั่วตู้รั่วอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าถ้ามีลมออกนิดนึงอะไรเงี้ยมันก็จะมีเสียงพุบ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 อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องเน้นอย่าให้ลมออกเนี่ยนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ แต่ที่แดงแดงๆนี่โผล่มาไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ใส่วอลลุ่มบัง นะครับจบนะครับ ใส่วอลลุ่ม วอลลุ่มมาเชล นี่ครับ เราก็ใส่วอลลุ่มมาเชล บัง จบเลย เนี่ยนะครับ นะครับนี่เป็นอีกอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือสองจุดดิก็คือจุดแรกก็คือการใส่วอลลุ่มนะครับการใส่ ควรจะเจีย เอาเดือยมันออกนะครับเดือยที่อยู่ตรงนี้ออกนะครับแล้วก็หาแหวนนะครับนี่ทั้งเป็นแหวนเนี่ยซื้อมาไม่กี่บาทนะ เหมือนจะ ห้าสิบหกสิบบาทนะครับตัวนี้อันหนึ่งก็ ประมาณสี่สิบห้าสิบบาทครับได้ร้อยอันจะจำไม่ผิดนะครับ ตัวนี้นะครับเนี่ย ได้ร้อยอันอะไรปะเก็นเหรอแหวนปะเก็นนะครับ แหวนปะเก็นเอ่อ งั้นซื้อกี่มิลนะ เอ่อหกมิลครับ หกแปด ประมาณนี้ครับหกมิลครับ ใช่จำได้หกมิล นะครับเนี่ยครับอย่างเงี้ย นี้ก็จะเขาก็จะไม่มีลมออกก็ เราก็มั่นใจได้ละ เพราะว่า เราเอาความชัวร์ครับเวลาเราทำลำโพงเราก็เอาความชัวร์ ไม่อยากให้มีลมผิวไม่อยากให้มีลมอะไรเงี้ยครับเราก็จะได้ตัดปัญหาจะได้ไม่ต้องมาแก้นะครับเนี่ยใส่ไปเลย นะครับนี่ นะครับ มีอะไรอีกไหมอ่ะวันคลิปนี้มีสองอย่างนะครับ มีสองอย่างแค่สองอย่างนะครับ ค่อยๆทยอยบอกทีละอย่างทีละอย่างนะครับนึกอันไหนได้ก็จะช่างโต้งก็จะแบบมาแบบทำคลิปให้เพื่อนๆนะครับบางทีนั่งประกอบไปอืมเอออันนี้มันเป็นจุด จุดที่มีปัญหาที่บางท่านมันอาจจะไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าบางท่านรู้แล้วก็ผ่านได้ไม่สิเราไม่ได้ไม่ซีเรียสนะครับก็ต้องมีคนไม่รู้บ้างนะครับ นะครับ เนี่ยพอเรา เนี่ยครับ เนี่ยแหลมเลยนะครับไม่มีลมออกแน่นอนตรงวอลลุ่มนะครับมันก็จะได้มีเพื่อนมีคนถามแบบว่าเออช่างโต้งครับเนี่ยประกอบแล้วลมออกตรงวอลลุ่มเนี่ยทำไงดีนี่เลยครับ นี่ นะครับ ตัวนี้ ไม่มีลมออกแน่นอน นะครับ